早เช้า 早早小孩子要早一点睡 เด็กต้องนอนเร็วหน่อยหรือว่านอนแต่เช้าหน่อยหรือว่านอนแบบไม่ดึกมากนะคะ小孩子แปลว่าเด็กเย่าคือต้องหรือว่าจะ เจ้าแปลว่าเช้าหน่อยหรือว่าเร็วๆหน่อย ในที่นี้ก็จะแปลว่า นอนเร็วหน่อย一点แปลว่าหน่อย睡แปลว่านอน小孩子要早一点睡小孩子要早一点睡今天很早来上班วันนี้มาทำงานเช้ามาก今天แปลว่าวันนี้นะคะ很แปลว่ามาก早ก็คือเช้า很早ก็คือเช้ามากไหลแปลว่ามา上班คือทำงาน今天很早来上班今天很早来上班早点睡早点起来นอนเร็วตื่นเช้า早ในที่นี้แปลว่าเร็วๆนะคะ早点睡ก็คือนอนเร็วหน่อย早点起来ก็คือตื่นเช้าหน่อยนะคะ起来แปลว่าตื่นตื่นนอนนะคะ早点睡早点起来早点睡早点起来早点起来就有时间运动ตื่นเช้าหน่อยก็จะมีเวลาออกกำลังกาย早点ก็คือเช้าหน่อยนะคะ起来คือตื่นนอน早点起来ตื่นนอนเช้าหน่อย就แปลว่าก็นะคะ有แปลว่ามี时间เวลา运动คือออกกำลังกาย就有时间运动ก็คือมีเวลาออกกำลังกาย早点起来就有时间运动早点起来又有时间运动我也想早起但起不来ฉันก็อยากตื่นเช้าแต่ตื่นไม่ไหว我ฉันผมเย่แปลว่าก็นะคะเสียงแปลว่าอยากหรือว่าต้องการหรือว่าคิดถึงก็ได้แต่ในที่นี้แปลว่าอยากนะคะ早起ก็คือตื่นเช้า早แปลว่าเช้า起แปลว่าตื่น早起คือตื่นเช้า ตั้นแปลว่าแต่ว่าหรือว่าแต่ก็ได้นะคะฉี่คือตื่น ปู้ไหลก็คือไม่ไหว ตื่นไม่ขึ้นก็ได้นะคะ我也想早起但起不来我也想早起但起不来成功的人都喜欢早起คนประสบความสำเร็จชอบตื่นเช้า成功แปลว่าประสบความสำเร็จนะคะ人แปลว่าคน成功的人ก็คือคนประสบความสำเร็จนั่นเองโตคือทั้งหมด 喜欢คือชอบ早起คือตื่นเช้า成功的人都喜欢早起成功的人都喜欢早起晚แปลว่าสายก็ได้หรือว่าแปลว่าค่ำก็ได้นะคะ晚晚今天我晚一点回家วันนี้ฉันกลับบ้านช้าหน่อยหรือว่ากลับบ้านค่ำหน่อยนะคะ今天คือวันนี้我ฉันผม晚一点คือค่ำหน่อย回家กลับบ้าน回แปลว่ากลับนะคะเจียแปลว่าบ้าน回家กลับบ้าน今天我晚一点回家今天我晚一点回家我有事晚一点到ฉันติดธุระถึงช้าหน่อยก็คือมาถึงช้าหน่อยหรือว่า อาจจะสายหน่อยนะคะมาสายหน่อย我ฉันผม有คือมีชื่อแปลว่าธุระหรือว่าเรื่องราวนะคะ晚ในที่นี้แปลว่าสายก็ได้หรือว่าค่ำหน่อยก็ได้นะคะ一点คือหน่อย到ก็คือถึง我有事晚一点到我有事晚一点到你太晚来了他不在了เธอมาช้าเกินไปเขาไม่อยู่แล้ว你เธอคุณไทแปลว่าเกินเกินไปก็ได้นะคะหวานแปลว่าช้าหรือว่าสาย ก็ได้ในที่นี้แปลว่าช้าเกินไปหรือว่าสายเกินไปนะคะ他คือเขาปูใจคือไม่อยู่เลยแปลว่าแล้ว你太晚来了他不在了你太晚来了他不在了你晚一点再来吧เธอสายหน่อยค่อยมาแล้วกันหรือว่ามาทีหลังก็ได้นะคะประโยคนี้แปลว่าอย่างนี้ก็ได้นี่เธอคุณหวานอีเตียนก็คือสายหน่อยหรือว่าช้าหน่อยก็ได้ใจไหล ค่อยมาค่อยมาใหม่你晚一点再来吧你晚一点再来吧这事情太晚处理了เรื่องนี้สายเกินไปที่จะจัดการ这แปลว่านี้นะคะ事情แปลว่าเรื่องราวเรื่องนี้这事情太晚ก็คือสายเกินไป处理แปลว่าจัดการ了แปลว่าแล้ว这事情太晚处理了这事情太晚处理了你现在来太晚了เธอมาตอนนี้สายเกินไปแล้ว你เธอคุณนะคะ现在คือตอนนี้ไหลแปลว่ามา你现在来เธอมาตอนนี้太晚了คือสายเกินไปแล้ว太แปลว่าเกินไปหรือว่าเกินก็ได้了แปลว่าแล้วหวานก็คือสายนะคะ你现在来太晚了你现在来太晚了穿แปลว่าสวมใส่นะคะ穿穿这件衣服很好穿เสื้อตัวนี้ใส่สบาย这แปลว่านี้นะคะ件แปลว่าชิ้นส่วน衣服แปลว่าเสื้อผ้า这件衣服คือเสื้อตัวนี้很好穿很好ก็คือดี ในที่นี้很好穿ในที่นี้แปลว่าใส่สบายนะคะ穿แปลว่าใส่เนาะสวมใส่这件衣服很好穿这件衣服很好穿把衣服穿好ใส่เสื้อผ้าดีๆหน่อย把แปลว่านำก็ได้นะคะ衣服แปลว่าเสื้อผ้านำเสื้อผ้าใส่ดีๆ穿好ก็คือใส่ให้มันดีๆ ใส่ให้มันเรียบร้อยนะคะ把衣服穿好把衣服穿好今天你穿衣服很好看วันนี้เธอใส่เสื้อผ้าดูดีมาก今天คือวันนี้นะคะ你เธอคุณ穿แปลว่าสวมใส่衣服เสื้อผ้า很好看ในที่นี้แปลว่าดูดีมาก今天你穿衣服很好看今天你穿衣服很好看要出门衣服穿好好吗จะออกไปข้างนอกใส่เสื้อผ้าดีๆหน่อยได้ไหม要คือจะนะคะ出แปลว่าออก เหมือนแปลว่าประตูออกจากประตูก็คือการไปข้างนอกนั่นเอง衣服เสื้อผ้า穿สวมใส่好ก็คือดีดีๆนะคะ好吗ได้ไหม好吗คำนี้แปลว่าได้ไหมนะคะสำหรับประโยคนี้要出门衣服穿好好吗要出门衣服穿好好吗夏天不要穿太厚ฤดูร้อนอย่าใส่เสื้อผ้าหนาเกินไป หรือว่าหน้าร้อนก็ได้นะคะ夏天แปลว่าหน้าร้อนหรือว่าฤดูร้อน不要ก็คืออย่านะคะ穿แปลว่าสวมใส่太厚คือหนาเกินไป太แปลว่าเกิน厚แปลว่าหนา夏天不要穿太厚夏天不要穿太厚我要去买漂亮衣服来穿ฉันจะไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่我ฉันผม要คือจะ去แปลว่าไปนะคะ买แปลว่าซื้อ漂亮แปลว่าสวยงาม衣服ก็คือเสื้อผ้า漂亮衣服ก็คือเสื้อผ้าสวยๆนั่นเอง来คือมา穿คือสวมใส่มาใส่我要去买漂亮衣服来穿我要去买漂亮衣服来穿脱ถอด脱脱把衣服脱掉ถอดเสื้อผ้าออก把แปลว่านำนะคะ衣服เสื้อผ้า脱掉ก็คือถอดออก把衣服脱掉把衣服脱掉脱鞋子放好ถอดรองเท้าวางดีๆ脱แปลว่าถอดนะคะ鞋子รองเท้า脱鞋子คือถอดรองเท้า放แปลว่าวาง好แปลว่าดี放好ก็คือวางดีๆนั่นเอง脱鞋子放好脱鞋子放好。你脱衣服做什么เธอถอดเสื้อผ้าทำไม你เธอคุณ脱แปลว่าถอดนะคะ衣服เสื้อผ้า做แปลว่าทำ什么แปลว่าอะไร做什么ทำไมทำอะไรนะคะ你脱衣服做什么你脱衣服做什么我太热了才脱掉ฉันร้อนเกินไปถึงถอดออก我ฉันผม太แปลว่าเกินเกินไปก็ได้热แปลว่าร้อน了ก็คือแล้ว我太热了คือฉันร้อนเกินไปแล้วนะคะ才ถึง脱掉ก็คือถอดออก我太热了才脱掉我太热了才脱掉脱好衣服要放篮子ถอดเสื้อผ้าออกต้องใส่ตะกร้า脱คือถอดนะคะ脱好ก็คือถอดออกนั่นแหละ衣服เสื้อผ้า脱好衣服ก็คือถอดเสื้อผ้า要คือต้องนะคะในที่นี้เหมือนกับเป็นการสั่งเป็นคำสั่งนะคะ放篮子คือวางตะกร้าหรือว่าใส่ตะกร้าก็ได้脱好衣服要放篮子脱好衣服要放篮子等我我先脱掉外套รอฉันฉันถอดเสื้อคลุมออกก่อน等แปลว่ารอนะคะ我แปลว่าฉัน等我รอฉัน我ฉันผม先แปลว่าก่อน脱掉คือถอดออก外套แปลว่าเสื้อคลุม我先脱掉外套ฉันถอดเสื้อคลุมออกก่อน等我我先脱掉外套等我我先脱掉外套白ขาว白白他皮肤很白เขาผิวขาวมาก他เขา皮肤แปลว่าผิว很มาก白ขาว很白ขาวมาก他皮肤很白他皮肤很白我喜欢白色衣服ฉันชอบเสื้อผ้าสีขาว我ฉันผม喜欢แปลว่าชอบนะคะ白色แปลว่าสีขาว衣服เสื้อผ้า白色衣服ก็คือเสื้อผ้าสีขาวนะคะ我喜欢白色衣服我喜欢白色衣服白色鞋子很好看รองเท้าสีขาวดูดีมาก白色คือสีขาวนะคะ鞋子รองเท้า白色鞋子รองเท้าสีขาว很好看คือดูดีมาก白色鞋子很好看白色鞋子很好看我也想皮肤白ฉันก็อยากผิวขาว我ฉันผม也แปลว่าก็นะคะ想แปลว่าอยาก皮肤แปลว่าผิว ผิวหนังร่างกายนะคะ白ก็คือขาว我也想皮肤白我也想皮肤白我喜欢白色车ฉันชอบรถสีขาว我ฉันผม喜欢แปลว่าชอบ白色สีขาว车แปลว่ารถ 我喜欢白色车。我喜欢白色车。泰国住北部，皮肤比较白。คนไทยภาคเหนือส่วนใหญ่ผิวขาว ไทโกแปลว่าคนเมืองไทยคนไทยนะคะ จู้คืออยู่อาศัย เปปู้ก็คือ ภาคเหนือ 皮肤ผิวหนัง ผิวนะคะ 比较白ก็คือมักจะขาวนั่นเอง泰国住北部皮肤比较白泰国住北部皮肤比较白黑ดำ黑黑为什么你们泰国人都很黑ทำไมพวกเธอคนไทยถึงดำจัง为什么คือทำไมนะคะ你们คือ พวกเธอพวกคุณไท国人ก็คือคนไทย都很黑ก็คือ ผิวดำอะไรแบบนี้นะคะ ประโยคนี้อาจจะได้ยินบ่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะตอบเขาว่ายังไง为什么你们泰国人都很黑为什么你们泰国人都很黑泰国人也有黑有白คนไทยก็มีทั้งขาวทั้งดำ泰国人ก็คือคนไทย也ก็有黑ก็คือมีดำ有白ก็คือ มีขาวก็คือมีทั้งผิวขาวผิวดำนั่นเองนะคะ ความหมาย泰国人也有黑有白泰国人也有黑有白泰国太阳很大才会黑เมืองไทยแดดแรงมากถึงดำไทโกก็คือเมืองไทยประเทศไทยนะคะไทหยางก็คือตะวันนั่นเองแสงแดดเหินต้าก็คือแรงมากไทหยางเหินต้าก็คือแดดแรงมากฉายแปลว่าถึงนะคะหุยเฮก็คือถึงดำนั่นเองไทโกไทหยางเหินต้าฉายหุยเฮ ไทโก太阳很大才会黑皮肤黑白不是问题ผิวขาวผิวดำไม่ใช่ปัญหา皮肤แปลว่าผิวนะคะ黑แปลว่าดำ白แปลว่าขาว不是คือไม่ใช่问题คือปัญหา不是问题ก็คือไม่ใช่ปัญหานะคะ皮肤黑白不是问题皮肤黑白不是问题问题是有没有钱ปัญหาคือมีหรือไม่มีเงินนะคะ问题คือปัญหา是ก็คือ有มี没有ไม่มี钱แปลว่าเงิน有没有钱คือมีหรือไม่มีเงิน问题是有没有钱问题是有没有钱台湾人也有皮肤黑的啊คนไต้หวันก็มีคนผิวดำนะ台湾人ก็คือคนไต้หวัน也ก็有แปลว่ามี皮肤แปลว่าผิว黑แปลว่าดำ的แสดงความเป็นเจ้าของหรือว่าคำขยายนั่นเองอานี่แปลว่านะก็ได้นะคะ台湾人也有皮肤黑的啊台湾人也有皮肤黑的啊。